หายไปไหนแล้ว เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอามาใส่จานนี้เลยดีกว่านะคะ พาเพื่อนๆกินพุดดิ้งกันนะคะ ไหนๆทำแล้วเราก็ต้องให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้กินด้วยนะคะ ได้กินกับเราด้วยนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ คุณฉัตรชัย สวัสดีค่ะ ไม่ได้ทักใครก็ขออภัย ขอโทษ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ก็จะฉุกละหุกนิดนึง นี่ หาพื้นที่ หาพื้นที่วาง นี่เดี๋ยวเราตัวนี้นะคะ หลังจากเราทำเสร็จนะคะ เราก็แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ อยากกินตอนไหนเราก็เอามากินนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมากรีดรอบๆนี่นะคะ นี่ ไม่รู้จะได้ผลยังไงนะคะ <laughs> ต้องลองนะคะ ลองลองหลังจากที่เราไม่ได้ ไม่ได้ทำกินมานาน เขาเรียกว่าไม่ได้ทำกินนาน <laughs> นี่นะคะ แล้วก็เอากรีดข้างรอบนี่นะคะ กรีดรอบๆเนี้ย แล้วก็เอาจานนะคะ จะทำได้ไหมเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะ นี่นะคะ เอาจานวางข้างบนนี่นะคะ แล้วก็พลิกเลยนะคะ พลิกพลิก <laughs> เล่นอะไรเนาะยายเก๋ หนึ่ง สอง สาม จะได้กินไหมเนี่ย <laughs> นี่นะคะ โอ้ย เดี๋ยวเรามารุ้นกัน มารุ้นกัน นี่ อันนั้นแอน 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 โอ้โห นี่ไง เมื่อวานนี้เนี่ยดูดิ มันเป็นฟอง โอ้ย สวยงาม สวยงามค่ะ สวยงามมากๆ อันนั้นแอน ชูแวบ ชูแวบ นี่นะคะ <laughs> มันเป็นฟองเมื่อวานนี้ เราก็ว่าเราหรี่ไฟแล้วนะเนี่ย ถ้าไม่หรี่ไฟนะ ถ้าไฟใช้ไฟแรงนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะไม่สวยนะคะ แต่ว่าดูสิคะ น่ากินมากๆเลย ขอบอกนะคะ มากินด้วยกันนะคะ <laughs> มาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรากินอันนึง แล้วก็เอาให้เพื่อนๆ อันนี้ให้เพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี กิน กินกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดอีกอันนึงนะคะ อันนี้ก็นี่นะคะ ถ้าเราไม่กรีดรอบๆเนี่ย ทำไมต้องเอามีดมากรีดอย่างเงี้ย เพราะว่ามันติด มันจะไม่ออกมาทีเดียวนะคะ ถ้าเรากรีดอย่างเงี้ยแล้วมันจะออกมาแบบสวยงามแบบเมื่อกี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เมื่อวานก็สองกล่องทำแบบนี้นะคะ ทำเตรียมไว้ให้เพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆบอกโอ๊ยไม่ได้กิน <laughs> ไม่ได้กินได้ยังไงกินเนี่ยค่ะ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ ฟั่มแบบนี้นะคะ ฟั่มแบบนี้ แล้วก็พลิก พลิก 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 นี่ โอ้ยเนาะ ดูดิ หนึ่ง สอง สาม นี่ ดูดู โอ้ย น่ากินมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะว่ามันจะอร่อยแค่ไหน แค่ไหน แค่ไหน สองอันเลยค่ะเพื่อนๆ เรากินอันใหญ่ดีกว่า เพราะเราอยากกินเนาะ พุดดิ้ง พุดดิ้ง คาราเมล คัสตาร์ด นำเสนอโดย Kaeเก๋ Channel นะคะ นี่นะคะ ประดมน่ากินไหมคะ ประดม อะไรคะ อะไรคะเก๋ พุด พุดดิ้ง คาราเมล คัสตาร์ด เก๋ลองทำดู จริงๆก็เคยทำมาแล้วแหละ ถ้าดูใน ถ้าดู ถ้าดูในคลิปเก๋นะ ก็จะมีนะคะ เดี๋ยวขอวางยังไงดีเนาะ วางยังไงดีเนาะ นี่ เอาวางอันนี้ดีกว่า มันจะได้สูงสูง มันจะได้สูงสูงหรือเปล่า มันจะหกลงไหม มันจะเหี่ยลงไหม <laughs> มันจะเหี่ยลงไหม จับกล้องนิดนึง <laughs> นี่นะคะ พุดดิ้งนะคะ พุดดิ้ง คาราเมล คัสตาร์ด คัสตาร์ด พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ พูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอานี้ลองไว้หน่อย มันเอียง มันเอียง <laughs> ไม่มีอะไรสมบูรณ์เลย นี่ น่ากินมากๆเลยค่ะ ป้าดม พรพร เอสพี พรพร มากินกันนะคะ